ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียเขตคาซาน เมื่อวานนี้กามิกาเซ่หลายร้อยชุดบินเข้าไปโจมตีเคบ็อกซารี จากนั้นก็เข้าไปที่คาซาน ระยะทางไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย เกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะพี่น้อง เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กม.ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ถือว่าบินเข้าไปโจมตีได้สำเร็จสถานที่ตรงนี้มันเป็นแหล่งผลิต ดินปืน ปืนใหญ่อาวุธหลายชนิดโดยเฉพาะไอ้พวกคาลิเบอร์ ที่ยิงจากเรือรบ แล้วก็อิสคานดี้ขีปนาวุธมันก็ผลิตอยู่ที่นี่มันเป็นองค์ประกอบองค์ประกอบส่วนหลายชนิดต้องผลิตจากสถานที่ตรงนี้ ก็ถือว่ากามิกาเซ่ของยูเครนเขาก็บินไปโจมตีเป้าหมายได้อย่างชัดเจน โจมตีค่ายทหารเป้าหมายค่ายทหารสนามบินคลังน้ำมันโรงกลั่น และไอ้ที่สำคัญสุดก็คือแหล่งผลิตขีปนาวุธที่เกี่ยวเนื่องด้วย คาลิเบอร์ เกี่ยวเนื่องด้วยไอ้คาลิเบอร์เนี่ยมันน่าจะยิงจากเรือรบนะ แล้วก็ไอ้พวกอิสคานดี้ ระยะทางเมื่อวานดูนี่เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่น้อง บินเข้าไปโจมตี แต่ว่าคลิปวิดีโอที่เขาเผยแพร่เมื่อวานนี้ส่วนมากมันจะเป็นที่เขตเคบ็อกซารี ส่วนคลิปนี้มันจะเปิดเผยตอนหลัง แต่ก็ห่างไม่ไกลพี่น้องนี่คือแหล่งผลิต ขีปนาวุธคาลิเบอร์และอิสคานดี้ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากพี่น้อง คาซานนี่โจมตีหลายครั้งหลายรอบ นิดนีนิบโกรอดก็หลายรอบเคบ็อกซารีก็เพิ่งโจมตีเมื่อวานไปดูที่ จังหวัดเคิร์ดพี่น้อง สถานที่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นศูนย์บัญชาการของรัสเซียนะ เขตลิกเมืองเคิร์ด เป็นศูนย์บัญชาการของรัสเซีย ศูนย์บัญชาการเนี่ยไม่ได้ไปตั้งอยู่ที่ป่าละเมาะนะ ศูนย์บัญชาการรัสเซียเนี่ย มันจะยึดเอาอาคารบ้านเรือนหลังใดหลังหนึ่งตั้งเป็นศูนย์บัญชาการ นั่นคือวิธีการรบของรัสเซีย ไม่ได้ไปตั้งที่ป่าละเมาะ ข่าวแจ้งว่าใช้ขีปนาวุธไฮมานะเข้าไปโจมตี ข่าวกองเขาก็ดีมากๆเลยนะ อันนี้นับถือข่าวกอง ข่าวกองที่ว่าหาข่าวได้ดีแล้วขีปนาวุธไฮมาที่ยิงเข้าไปโจมตีกับโคตรแม่นยำโจมตีมันทั้งค่ายทั้งฐานเลย ศูนย์บัญชาการของรัสเซีย อันนั้นคืออาคารนะพี่น้องอาคารบ้านเรือนนะ เขายึดเอาอาคารบ้านเรือนตั้งเป็นศูนย์บัญชาการ ที่เมืองลิกจังหวัดเคิร์ด เป็นการเปิดเผยจาก เฟซบุ๊ก ของกองทัพยูเครน คลิปนี้สวัสดีครับ